นี่ครับผม โลกลัวฝุ่นละ โอ้โหสองตัวเลยนะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน เอาออกมาดูสิโอ้ โอ้ โลสอง โลสองกลัวเกือบโลสามหมดแล้วนี่ โอ้เบื่อเหลือเกิน สวัสดีครับผม เมื่อนี้พามาจอบบอนครับผม คุณครับ ผู้ชาติ ขอบฟังแล้วครับผม ปลาบ่อนข้างๆฟัง ลำเลย ลงน้ำเครื่องนึงเครื่องฟังเครื่องนึงครับผม ดาวเรื่องอยู่ฟังฝนครับผมดาวเรื่อง ได้ตัวใหญ่แล้วครับผมตัวหนึ่ง ตาฤาษี กับผู้ใหญ่ โมโหจักซื้อครับผมนี่ อยู่ทางนี้ ตาฤาษีก็ ปลากระสูบปลาคอตัวหนึ่งแหละครับผม มาลุ้นเบิ่งกันครับ ว่าจะมีภัยใดบอกครับผม หนาวครับผมอากาศหนาว <laughs> ผมก็ไข่บ่หายจักเทียครับผมบ่ได้ลงน้ำน้ำเขา โดนแล้ว มาลุ้นแต่ตาฤาษีผู้ชาติ ดาวเรื่องครับผม ว่าเขาสิมันหรือบ่มัน ตาทางพี่ลงน้ำแล้วครับผม เพราะว่า ห้าวหน่อยนึงแล้วก็ปล่อย เสือกกระไดครับผมน่าสิดึง คืออยู่ มาลุ้นเบิ่งกันครับว่าเป็นใส่ใด ระบบมุดแล้วไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
Dạ mới này.
ปะเฮ้ยจ้ะ
Dạ tay mình.
โอ้ กระชากมือครับผม มันจากว่าจากซียูบยูครับผมตอนห่าวมาแป๊บหนึ่งกระชากมือ ชึบชึบ หายครับผม หายแล้ว ลาสิไปตอนห่าวกระชากแล้วครับผม ฮะ วานปลาอะไรปลากำผาย เบื่อเหลือเกิน เฮ้ยมันไม่กลัวหรอกยังเก่งก็ มันขี่ขากัน อู้วานอะไรไม่ไกลกันสักหน่อยเลย อู้ บนตรงไหน ตรงนี้บ่ อู้สองรอบแล้วนี่ ปลาบอนบักอย่างไงเลยครับผม หล่นตาฤาษีแหนี่ <laughs> ตอนกล้องไม่มาทำเป็นหมานนะ <laughs> กล้องมาจะหมานไหม ปลาอะไร ปลาช้างกระทืบ ปลาถือบักเขือ ฮะหรือไตรกระตรอก
ใส่ถุง
<laughs> ใส่ถุงก่อนถุงกางเกงด้วย <laughs> เดี๋ยวปลามันจะตายก่อน <laughs> ติดแล้ว ติดแล้วครับผมติดแล้ว <laughs> ติดโกร โอ้กลัวไรแค่ขาดกระชากแรงๆเลย ไรหูหู
กรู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 
นั่นนั่นนั่นอะไรข้างล่างนุดแล้วบ่ เห็นแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้อันนั้นปลาข้าว <laughs> ปลาขาวครับผมตัวหนึ่ง เราต้องพูดให้ใหญ่ๆหน่อยปลาข้าว ตัวงามตืบอยู่ อู้สองตัว อะไรหอยจูบบ่ หอยจูบหรือหอยเชอรี่ ข้างล่าง ติดมาตอเตดนี่นะ อยู่กับคาแห่นี่นะติดมาตอเตดอู้หอยจูบ
มันน้อย
มันน้อยบ่
ยังไม่เอาดอกมันน้อย
นี่ดิอันใหญ่ โอ้
หอยจูบบักลายอยู่
หอยจูบลายครับผม
แต่ไม่เอา
แต่ยังบ่ใหญ่
ปล่อยให้มันใหญ่ก่อน
ให้มันใหญ่ก่อนลงน้ำไปก่อน
สิ้นปีใหม่นู่นแหละ
สิ้นปีใหม่เจอกัน
ใหญ่
เรียบร้อยอู้ได้สองตัวคืออยู่ หล่นเบิงผู้ชาติฟังคุณครับผม มักไว้โดนแล้ว ปาผู้ชาติ เอ๊ะ ผู้ชาติยังไม่ทำแต้มเลย บอกว่ายังเช้าอยู่ต่อให้ก้อนบ่ แต่ปลาคอตัวหนึ่งครับผม อย่าบอกว่าไม่มีเขาว่า ล้างไปล้างมาได้ปลาตัวตัวหนึ่ง ตัวทมผู้ชาติ ตัวเย็บบ่ ตัวเล็กนิดเดียวเท่าแค้น <laughs> ดาวเรืองแลนมาแล้วครับผม จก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  จกจกจก โอ้ วิ่งวิ่งวิ่งมานั่งนี่นะ โอ้เสียฟิล์มมากเลยอ่ะ <laughs> อู้เบื่อเหลือเกิน โอ้ คนอะไรแบบนี้ เบิ่งของดาวเรื่องครับผม บอกว่าได้บอกอุ้ยใหญ่ตัวหนึ่งแล้ว เอามันมาขึ้นดูหน่อยสิ เขาบอกว่าได้อยู่โลกว่า โลกว่าต้องเอามาดู เฮ้ยยายาโอ้เสียงแน่น เสียงแน่นเสียงแน่น นี่ครับผม โลกลัวฝุ่นละ โอ้โหสองตัวเลยนะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน เอาออกมาดูสิโอ้ โอ้ โลสอง โลสองกลัวเกือบโลสามหมดแล้วนี่ โอ้เบื่อเหลือเกิน ไอตอนลงไปงมนี่จับโดนหางหรือโดนหัวมัน ตอนลงไปงมโดนหางหรือโดนหัวมัน มันรุมเลยพอแต่มันตายเลยเบื่อเหลือเกินหุ่นข้างในอีกตัวหนึ่งครับผมตัวน้อย โอ้สองตัวตัวปลาสลัดด้วย บอลบอกยางใหญ่เลยครับผมอยู่นี่อวบ เอาเลยเอาเลยอย่าเอามันไว้ ไปแล้วครับผม
มันตรงติดบาอยู่
มันติดกิ่งไม้หน่อยนึง แตกอยู่ หล่นบังแฮนี่ครับผม มันกระชากติ๊กจักติ๊กจักติ๊กจัก ดึงเสือกกระไดครับผมติ๊กตักติ๊กตัก เมนดิเมนกระปุยดิ
ខ្ញុំស្លាប់ក្នុងជួររំពេច
หล่นเบิ่งแหนี่ครับผม มักไว้ประมาณ3 ปีแล้ว <laughs> เห็นตีนแหแล้วเหนื่อยเลย <laughs> พันอยู่ข้างบนเป็นจุ้มเป็นจุ้ม ติดอะไรนะ ติดกระโรบ่ บินกวดครับผมว้า ปลาในก็สร้างอะไรโดดดีแท้ปลากระสูบตัวเดียวนี่ เบื่อเหลือเกินโอ้มันเรียกเพื่อน เห็นห้าวแหปุ๊บมันกระโดดเรียกเพื่อนเลย อะไรโฮ <laughs> วานคอมให้ตัวเองอีก โอ้เบื่อเหลือเกิน อะไรกระตึกกระตักบ้างไหม
โอ้หม้อฮะ
โอ้โหถูกกรวดถูกหินเหรอปลากรวดปลาหินไม่แน่ มันมี อ่ะนอนเงียบกริบขึ้นมา เยี่ย เห็นนี่ฟาวครับผม ได้อยู่ได้โจกได้เน่ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว
ស្នាក់ត្រីពីក្រោស្នាញ់
โอ้ปลานอกแหมันมุดเข้าแห โอ้เบื่อเหลือเกิน ไอตัวนี้แหละที่ว่ากระชาก เสือกกระไดตึกตักตึกตัก
ก็ยังจะรอมันที่นั่นเอง
มาแล้ว
เราจะพูดกรอบหน่อย
ปลามันอยากเข้าในแหจนไม่เอามันเข้า มันมุดเข้าเอง มีอะไรอีกสักตัวไหม ไม่มีอะไรในกอไผ่ มานอยู่แต้มหนึ่งครับผม คอใส่ 6-7 ตัวโล
ใส่กระดอกข้าง
ใส่กระดาวข้างวะ เบื่อเหลือเกิน
เด็กหน่อย
บอลจะบักยางใหญ่เลยครับผมตรงนี้ ลาวเรื่องขอบแล้วครับผม ถามมาลุ่นเบิ่งกันครับอาสิท่านหรือบ่ท่าน แต่คิดว่าอาสิท่านอยู่ครับผม บอลแต่ละเทียนี่น้ำสนั่นเลยครับ หล่นเบิ่งแหนี่ครับผม วานเต็มเต็มเต็มจอกหรือเต็มปลา เต็มจอกวะเบื่อเหลือเกิน ไม่อยากฟังเลยคำนี้ มันไม่แตกไปทางนู้น ปลามันบอลเข้าตรงกลางวะ บ่ทันครับผมบอลจะบอกยางใหญ่เลย เอาไหมเอาไหมยังเหลืออีกแหหนึ่งให้ลุ้นไอ้นั่นสงสัยมันเละวในแหแล้วมั้ง
แล้วก็หิวข้าว
และแล้วก็หิวข้าว ตากล้องหิวเหมือนกันยังไม่ได้ชันแต่เช้าเลย
เมื่อไรจะไปนิมนต์
เดี๋ยวก็ไปแล้ว มันเส้น โอ้ย18 โซก มันคือยาวแท้ ฮะกี่โซกนี่10 โซก
สาม
13ปูวานยังไงแตกหมดเจ้านาย
แต่ก็เอาไม้ทุบ
ไม่แตกก็ไม่ทุบเบื่อเหลือเกิน แหสารเองครับผม สารเองวานเองนักเลงโค ธรรมดาที่ไหน13 โศก โอ้ วานยังไงได้แตกหมด วานแตก6เท่านั้นแหละเก็บไว้อีก6
อันนี้ให้มารอบเจจา
บอก อันนี้ได้แล้ว
เจอ
ของไม่วะนี่กำลังเจิม
เจอแล้ว
คือเจิมแล้วโอ้เจิมแล้วได้ไอ้ตัวใหญ่อีก พอตาวาดอยู่ บอลมีแต่ใหญ่ๆหวานเต็มๆไม่ถูกเลย โอ้เบื่อเหลือเกิน ว่าไม่ถูกเลยถูกอยู่ปะโค มาแล้วปลาช่อน5 ตัวโล คืออยู่ตาแป๊วๆเลยโอ้เบื่อเหลือเกิน <laughs> พูดดังๆให้ตาฤาษีได้ยินหน่อยสิ
แม่ยุ่มดี
<laughs> เดี๋ยวร้องไห้บ่ <laughs> วานรอยเฮยังไม่ถูกเลยเบื่อเหลือเกิน
นี่คือแน่เลย
คืออยู่ครับผม ตัวสวยอยู่ นี่ โอ้โห ตัวงามอยู่ครับ นี่ เต็มกำมืออาญะ ใส่รุ่นนี้รุ่น5 ตัวโลพอดีครับผม กำลังต้ม กำลังปิ้งกำลังป่นกำลังทอด ได้หมดเลยโอ้ มันกัดแฮ โอ้ ปลามันจะเละอย่างนี้เองกัดแฮ เบื่อเหลือเกิน
เมียไม่ว่าแล้ว
เมียไม่ว่าบ่ เมียให้จูบด้วย โอ้เบื่อเหลือเกิน
กระโดดจากปลาอ้อยเนาะ
กระโดดจากปลาอ้อยโอ้ นี่ตัดอ้อยมา
ใช่แล้ว
นี่ตัดอ้อยมาวานเฮโอ้เอาของไปอ้างเมียอีกแล้วนี่ครับผมผลงานดาวเรื่อง
ได้ก่อนกินข้าวแน่นอนวันนี้
สุดท้ายแล้วครับผมเก็บหงเก็บแหแล้วนี่ได้โตละโลกัวหนึ่งตอนนั้นก็ไซมินิ2-3 ตัวคืออยู่ ตาเลยสีกับปลากระสูบปลาคอยางละโตครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องน้องอะนากะดะน้ำครับผม ครับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ กลับบ้านหิวข้าวแล้ว
รับประทานอาหาร
<laughs> รับประทานอาหารโอ้ หิว